สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้หนึ่งมีสินค้ามานำเสนอตัวหนึ่งนะคะ ซึ่ง อยากให้เพื่อนๆนะคะสำหรับใครเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะก็คือหนึ่งขอนำเสนอตัวไฟโตวี่นะซึ่งตัวนี้หนึ่งลองใช้เองนะคะก็คือจากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยหนึ่งจะเป็นคนที่ระบบขับถ่ายไม่ปกตินะก็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยหนึ่งจะเข้าห้องน้ำอยู่แค่ประมาณ2ครั้งนะซึ่งมันทำให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันอึดอัดนะคะแล้วก็มันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะแต่พอหนึ่งได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไฟโตวี่ตัวนี้นะก็คือหนึ่งทานแค่ก่อนนอนนะคะแค่วันละ1ซองแค่นั้นเองนะรสชาติมันเนี่ยอร่อยมากๆนะคะก็คือเหมือนกับเรากินน้ำผลไม้ธรรมดาของเรานี่แหละนะแต่ผลตอบรับที่มันได้กลับมาเนี่ยก็คือมันทำให้ระบบขับถ่ายหนึ่งเนี่ยปกติขึ้นนะแล้วก็ ขับถ่ายทุกวันนะ แค่นั้นไม่พอนะแฟนเนี่ยยังทักอีกว่าหนึ่งพุงหายไปไหนนะจากที่เมื่อก่อนคือแบบพอระบบขับถ่ายมันไม่ปกติเราก็จะมีผู้หญิงเรามันก็จะมีหน้าท้องใช่ไหมคะก็คือเหมือนกับเป็นพุงมาอยู่ตลอดเวลานะแต่พอระบบขับถ่ายมันปกติขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าพุงเราเนี่ยมันยุบหายไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับสาวๆท่านใดที่มีปัญหานะคะหนึ่งก็นะ ลองนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจแล้วก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะเพราะว่าสำหรับหนึ่งเองเนี่ยก็คือตัวนี้มันสุดยอดมากๆนะคะก็คือลองใช้กันดูนะคะสวัสดีค่ะ